คุณผู้ชมคะคุยให้เคลียร์วันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าของการยกระดับบัตรทอง 30 บาทรักษาทุกโรคเป็น 30 บาทรักษาทุกที่ค่ะ หลายคนฟังแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการเข้าถึงการรักษาพยาบาล
อืม
จะได้เข้าถึงได้ในทุกพื้นที่ หลายคนอยู่พื้นที่ห่างไกลอย่างโรงพยาบาลชาติการเองพี่น้องประชาชนตรงนั้นนะคะ
ครับผม
ก็อยู่ไกลกว่าการที่จะเข้ามาโรงพยาบาลในเมือง
อืมครับ
หรือว่าโรงพยาบาลศูนย์ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะว่าโรงพยาบาลชาติการเขามีการเตรียมความพร้อมอย่างไรกับการที่จะรองรับและเข้าร่วมโครงการ
อืม ครับ
30 บาทรักษาทุกที่ค่ะ โดยผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะนายแพทย์เศรษฐวิชช์ ศิริวัฒน์ค่ะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชาติการตอนนี้ผอ.อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพิพัฒน์คุณศิวพรครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับก่อนอื่นผมอยากให้คุณหมอได้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าโรงพยาบาลชาติตระการเนี่ยเป็นโรงพยาบาลประเภทอะไรมีกี่เตียงและก็สามารถรองรับผู้ป่วยอย่างไรได้บ้างครับ
ครับตอนนี้โรงพยาบาลชาติการเป็นโรงพยาบาลชุมชนนะครับขนาด 30 เตียงครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
เป็นระดับกันดาร1นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรารองรับผู้ป่วยทั่วไปนะครับได้ประมาณ30เตียงกว่าๆนะครับเพราะว่าเรามีแผนกห้องคลอดแล้วก็เราเพิ่มคลินิกเพิ่มก็คือเป็นมินิธัญรักษ์เพิ่มอีก10 เตียงครับ
อืมอืม ครับผม
ก็เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กเหรอคะ เป็นโรงพยาบาลชุมชน
ใช่ครับเป็นโรงพยาบาลชุมชนเล็กๆครับ 30
อ่า ครับผม
อืม
เตียงครับผม
แล้วณปัจจุบันณตอนนี้เองที่ผ่านมานะครับถามงี้ว่า โรงพยาบาลของเราเนี่ย รองรับพอกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่เนาะเราจะเห็นว่าโอ้โหว่าคนผู้ป่วยต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าล้นโรงพยาบาลเลย
ค่ะ
ครับตอนนี้เราพยายามขยายนะครับขยายบริการแล้วก็ขยายการรักษาเพิ่มเติมนะครับในกรณีที่เราดูแลได้เนี่ยเราก็ดูแลที่โรงพยาบาลของเรานะครับ
อืม
อืม
ถ้าเกินความสามารถเนี่ยเราก็จะส่งต่อที่โรงพยาบาลศูนย์พุทธชินราช
ครับ
หรือไม่ก็โรงพยาบาลสมเด็จพระยุราชนครไทยเนื่องจากว่าทั้งสองโรงพยาบาลนี้จะมีคุณหมอเฉพาะทางครับ
อืมอืม
แต่ด้วยโรงพยาบาลชาติการเองนะครับเป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างจะมีคุณหมอมาใช้ทุนแค่2ปีแล้วก็ไปเรียนต่อดังนั้นเราจะ
ค่ะ
อืม
เจอคุณหมอใหม่ๆเสมอ
ค่ะ
นะครับ
ครับครับ
ความเชี่ยวชาญประสบการณ์ก็จะน้อยกว่าคุณหมอเฉพาะทางครับผม
อืม
ค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นโรงพยาบาลชุมชน หรือว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กอะค่ะ ณ ตอนนี้เองพอมีโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ โรงพยาบาลของเราเองมีการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรองรับโครงการนี้ยังไงบ้างคะผอ.คะ
ครับตอนนี้เรา เตรียมประชุมทีมงานนะครับแล้วก็ให้แต่ละเจ้าที่ของโรงพยาบาลเราเนี่ยทราบว่า30 บาทเนี่ยเมื่อเข้ามาเนี่ยรักษาทุกที่เนี่ย
ครับ
คนไข้จะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
จากนั้นเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับถ้าไม่มีโครงการนี้เนาะ
ค่ะ
คนไข้ต่างถิ่นหรือว่าคนไข้ที่ไม่ได้สิทธิ์บัตรทองในเขตนะครับ
อืม
1อาจจะต้องชำระเงินเอง
ค่ะ
อืม
หรือ2อาจจะต้องตีรถกลับไปที่โรงพยาบาลต้นสังกัดเพื่อขอใบส่งตัว
อืม
อันนี้จะทำให้คนไข้เนี่ยลำบากเสียเวลา
อืม
มากๆนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้ากรณีนี้ขึ้นมาเนี่ยรักษาทุกที่เนี่ย หลังบ้านหรือว่าระบบของโรงพยาบาลที่จะเบิกได้ระหว่างกันเนี่ยจะต้องมีความพร้อมเพื่อให้คนไข้สะดวกมากขึ้น
อืม
คนไข้ไม่ต้องชำระเงินเองคนไข้ไม่ต้องตีรถกลับมาที่โรงพยาบาลต้นสังกัดเพื่อขอไปส่งตัว อันนี้เราจะต้องเตรียมระบบหลังบ้านให้มีความพร้อมครับซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลชาติการก็เตรียมอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตระบบต่างๆเชื่อมโยงกับสปสช.กับโรงพยาบาลเครือข่ายนะครับอันนี้ค่อนข้างจะพร้อมถ้าสมมติว่าประกาศนโยบายมาในเฟส 3เนี่ยชาติการก็พร้อมให้บริการได้เลยครับ
ค่ะ
ครับผมก็คือตอนนี้มีการพัฒนาในเรื่องของระบบหลังบ้านนะครับเพื่อรองรับกันด้วยเริ่มมีมาใช้บริการหรือยังครับคุณหมอครับในตอนนี้
ตอนนี้นะครับในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเรายังไม่ได้ถูกประกาศให้เป็นโครงการ30
อืมอืมอืม
บาทรักษาทุกที่แต่
ครับ
อืม
ว่ามีแว่วๆว่าจะเป็นเฟส 3น่าจะเป็นเดือนเมษาหรือพฤษภาที่จะถึงนี้
ค่ะ อืม
นะครับเราดังนั้นเนี่ยเมื่อประกาศปุ๊บเนี่ยเราพร้อมเลย
ค่ะ
อา
อืม
คนไข้เนี่ยสามารถไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนก็ได้แค่พก
ครับ
ค่ะ
บัตรประชาชนใบเดียว
อา
แต่ที่เราจะเพิ่มเติมคือว่าคนไข้ครับจะมีข้อมูลสุขภาพของตัวเองติดตัวไปด้วย
อืม
ครับ
นะครับผ่านระบบหมอพร้อม
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชื่อโรคที่คนไข้ได้รับการวินิจฉัย ยาที่คนไข้ใช้ผลเลือดผลแลบต่างๆอันนี้ก็จะติดตัวคนไข้ไปด้วย
อืมครับผม
ดังนั้นปลายทางโรงพยาบาลปลายทางที่รับการรักษาต่อเนี่ยก็จะเห็นข้อมูลคนไข้ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือว่าข้อมูลในแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะครับผม
อืมครับ
ค่ะ
สิ่งเราต้องเตรียมไว้ให้คนไข้นะครับตอนนี้
ผม
ค่ะณตอนนี้เองอะค่ะทางโรงพยาบาลชาติการของเรามีการให้บริการกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แหละที่มีสิทธิบัตรทองเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลของเราจำนวนมากน้อยขนาดไหนและคาดว่าถ้าเกิดว่ามีการเปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการระดมไหมเจ้าหน้าที่ต่างๆหรือว่ามีการเสริมทัพอะไรยังไงเพื่อที่จะให้พร้อมต่อการให้บริการที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
ครับในของชาติการเองเนี่ยมีคนที่ใช้สิทธิบัตรทองกว่า 30,000 คน
โอ้ค่ะ
นะครับ 30,000 กว่าคนนะครับแล้วก็มารับบริการที่โรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่จะ 80% เนี่ยจะเป็นบัตรทองทั้งหมด
อืม
นะครับดังนั้นเราจะต้องเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราไม่ได้เยอะมากนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องหมุนอัตรากำลังมาแล้วก็พยายามลงทะเบียนนะครับลงทะเบียน
ค่ะ
หมอพร้อมเพื่อให้คนไข้เนี่ยมีข้อมูลพวกนี้นะครับเราจะลงทะเบียนทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็เชิงรุกนอกโรงพยาบาลด้วยเพราะว่าเราเนี่ยออกโรงพยาบาลเคลื่อนที่เนี่ยเดือนละครั้งเราก็จะ
ครับ
ค่ะ
พยายามไปให้คนไข้ที่มีสมาร์ทโฟนนะครับได้ลงทะเบียนเพื่อไม่ให้มีข้อมูลดังนี้ ประมาณนี้นะครับพอเราคนไข้ได้ลงทะเบียนนะครับข้อดีตามมาคือเราจะมีพวก
อืม
telemed ที่ดูแลได้หมายความว่าคนไข้ถ้าอาการดี มากๆเนี่ยไม่ต้องมาโรงพยาบาลก็ได้เดี๋ยว telemed หาคุณหมอแล้วเรามีส่งยาไปรษณีย์ไปถึงบ้านเลย
ค่ะ
ในกรณีที่คนไข้อยู่บ้านไกลๆเสียเวลามาในการเดินทางอันนี้เราเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับ telemed เราก็
อืม ค่ะ
อืมๆๆ
มีแล้วแล้วก็เราเริ่มใช้ในบางคลินิกแล้วด้วย
ครับผม
นอกจากนี้ยังมีการนัดหมายออนไลน์นะครับถ้าคนไข้ใช้หมอพร้อมเนี่ยสามารถจองคิวออนไลน์มาได้ว่า จะได้รักษาช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายถ้าช่วงเช้าคนไข้เยอะมากไม่ต้องรอก็จองคิวมาช่วงบ่ายได้
อืม
ประมาณนี้นะครับเราก็ดำเนินการเตรียมความพร้อมไว้แล้วครับผม
ครับผม ครับผมคุณหมอครับทราบว่าตั้งแต่คุณหมอที่เข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยก็มีการพัฒนาด้านต่างๆของโรงพยาบาลอย่างหลากหลายมิติตั้งแต่ก่อนที่จะมีโครงการ30 บาทรักษาทุกที่เข้ามาด้วยเนี่ยนะครับอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตอนนี้เรามีการพัฒนาด้านไหนอย่างไรกันบ้างครับ
ก็เริ่มแรกเลยคือเนี่ยเราของเราเนี่ยอยู่บนดอยนะครับเรา
ค่ะ
ไม่มีหมอเฉพาะทางด้านสูติกรรม
อืม
เราก็พัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่พยาบาลคุณหมอของเราครับให้ทำคลอดแบบปลอดภัยแม่ปลอดภัยลูกปลอดภัย
อืม
โดยที่เราไม่ได้เป็นหมอศูนย์นะครับแต่ว่าเรามีเคสคลอดปีหนึ่งหลายร้อยคนเราก็พัฒนาตรงนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังพัฒนาระบบของคลินิก
ค่ะ
มินิธัญรักษ์ก็คือดูแลผู้ติดยาเสพติด ดังนั้นเนี่ยครับเราขยายไปอีก10เตียงเราดูแลทั้ง3ระยะเลยไม่ว่าจะเป็นระยะก้าวร้าว
อืม
ที่คนไข้เอะอะโวยวายเนาะ
ค่ะ
ถ้าเรารักษาดีแล้วเนี่ยคนไข้อยู่ระยะกลางเราก็จะเอาเข้ามาบำบัด นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยออกไปใช้ชีวิตแบบคนปกติมีสัมมาอาชีพทำ
ครับ
แล้วก็มีระยะแบบ long term ก็คือระยะยาวอันนี้เราจะให้ชุมชนติดตามอาการด้วยเรานัดมาเป็นระยะว่าเขาจะไม่กลับไปเสพยาอีกอันนี้เราจะพยายามไม่ให้คนไข้ในพื้นที่ของเราครับติดยาจนมีอาการบ้าหรือคลุ้มคลั่งหรือว่า
อืม อ๋อ อืมอืมอืม
ไปเป็นภัยกับที่อื่นอันนี้เราพยายามทำซึ่งเราเปิดเป็นที่แรกของจังหวัดพิษณุโลกไปแล้วนะครับ
อืมครับผม
ค่ะ
เราเปิดไปแล้วนอกจากนี้นะครับ บริการของเราเนี่ยยังขยายคลินิกต่างๆไม่ว่าจะเป็นคลินิกเบาหวานคลินิกความดัน คลินิกโรคปอดคลินิกทางเดินหายใจคลินิกวัณโรคคลินิกโรคเอดส์เนี่ยเราขยายคลินิกให้บริการมากขึ้นเป็นเฉพาะโรคเลยแต่ว่า
ครับ
คุณหมอของเราเนี่ยครับเนื่องจากว่าเป็นคุณหมอหน้าใหม่เสมอเนาะเราก็จะพยายามให้คุณหมอไปอบรมเรียนรู้เพื่อกลับมารักษาคนไข้ของเราในพื้นที่ครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับผม
ฟังแบบนี้แล้วนะคะฟังก์ชันครบขนาดนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจริงๆแล้วเป็นโรงพยาบาลชุมชนเท่านั้นนะคะหลากหลายกิจกรรมหรือว่าหลากหลายโครงการที่คุณหมอเข้ามาแล้วก็มาพัฒนาต้องยอมรับว่ามันเป็นโครงการใหม่ๆที่พี่น้องประชาชนเองบางครั้งเขาก็ไม่ทราบว่ามีหรือว่าไม่รู้ว่ามีพอมันเกิดขึ้นแล้วผลตอบรับจากผู้ใช้บริการหรือว่าพี่น้องประชาชนเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
อืม ถูกต้อง
ครับต้องยอมรับก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ยคนไข้เนี่ยจะไม่ค่อยไว้วางใจโรงพยาบาลของเราเพราะมองว่า
ค่ะ
อืมๆๆ
เป็นโรงพยาบาลเล็กๆศักยภาพน้อยคนไข้ก็จะเลยเข้าไปโรงพยาบาลในเมืองเลย
อืม ค่ะ
หรือเข้าไปในคลินิกในเมืองเลยแต่ว่าตอนนี้คนไข้ไว้วางใจเรามากขึ้นนะครับคนไข้มารับบริการทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในเนี่ยล้นหลามเลยเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยเราดีใจมากที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ให้คนไข้ต้องเดินทางไกลๆเข้าไปในเมือง
ครับ
อืม
ครับเราจะดูแลเบื้องต้นก่อนถ้าเกินความสามารถเนี่ยเรามีรถรับส่งไปอย่างเงี้ยครับเราก็จะช่วยลดรายจ่ายของคนไข้ได้อันนี้ก็จะเป็นความภาคภูมิใจของ
ค่ะ
ชาวชาติการของเรานะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะที่คุณหมอพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าปกติแล้วพอเห็นว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กหลายคนจะไม่ค่อยไว้วางใจว่าพอเจ็บป่วยมาแล้วโอ๊ยเข้าไปโรงพยาบาลใหญ่เข้าไปโรงพยาบาลศูนย์ก่อนทีนี้พอมีโครงการ30
ครับ อืม
บาทรักษาทุกที่กับความคิดแบบนี้ค่ะคุณหมอคะคุณหมออยากจะมีแง่มุมอะไรหรือว่าการเข้าถึงการรักษาพยาบาลสำหรับคนที่เจ็บป่วยแท้จริงแล้วเนี่ยเวลาถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอยากให้คุณหมอสะท้อนหน่อยว่าถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาจริงๆแล้วศักยภาพของโรงพยาบาลในชุมชนในพื้นที่เองเนี่ยก็มีศักยภาพในการที่จะรักษาเบื้องต้นหรือว่าประเมินอาการก่อนดีกว่าเราเสียเวลายาวๆเดินทางเข้าไปในเมืองเชิญคุณหมอค่ะ
อืมอืมๆ
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับ การรักษาจริงๆอะฟรีก็จริงนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเสียไปคือหนึ่งเวลา
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับเสียค่าเดินทางเสียค่าใช้จ่ายเสียสุขภาพจิตในการไปรอนาน
ครับ
ค่ะ
ๆดังนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นโรคอะไรไม่เยอะมากเนี่ยขอให้รักษาโรงพยาบาลใกล้บ้านก่อน
อืม
อืม
เพื่อให้ทางคุณหมอของเราเนี่ยได้ประเมินว่าโรคที่ท่านเป็นอยู่เนี่ยสามารถรักษาหายเลยต้องส่งต่อหรือเปล่าอันนี้ครับ
ครับครับ
ก็จะช่วยในการตัดสินใจลดค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ได้นะครับอันนี้ผมมองว่าถ้า30 บาทรักษาทุกที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมารักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านก่อนให้ท่านประเมิน สมมติว่าถ้าเป็นต้องส่งต่อเนี่ยโรงพยาบาลแนะนำและพร้อมให้ข้อมูลเนี่ยท่านก็สามารถไปรักษาต่อได้เลยจะไม่ต้องเสียเวลาในการรอใบส่งตัวไปนัดคิวนานๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม
อันนี้คือข้อดีครับ
ครับถ้าได้คุยกับคุณหมอในวันนี้เนี่ยโอ้โฮก็น่าชื่นใจแทนชาวชาติตระการนะครับแบบนี้เองเนี่ยคนในพื้นที่ณปัจจุบันนะครับสุขภาพเป็นยังไงครับดีขึ้นไหมครับหลังจากที่มีการพัฒนาด้านสาธารณสุขเพื่อรองรับพวกเขาอะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าคนไข้เข้าถึงบริการได้มากขึ้นนะครับตอนนี้เรามีการคัดกรองนะครับคัดกรองโรคต่างๆได้มากขึ้น
อืม
คือคนไข้จะเจอโรคเร็วขึ้นและเราจะรักษาได้ไวขึ้น ดีกว่าให้คนไข้เป็นหนักแล้วมาโรงพยาบาลเลยอันเนี้ย ตอนนี้คนไข้หนักๆมากๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเรา
ค่ะ
อืมๆๆๆ
คัดกรองและรักษาวินิจฉัยได้รวดเร็วคนไข้ก็จะเป็นโรคที่ไม่เยอะมากแล้วไม่จำเป็นต้องเข้าในเมืองแล้วฮะ
ครับ ครับ
อืม
อันนี้เราก็รักษาได้เลยอันนี้คือข้อดีของการเข้าถึงบริการรวดเร็วรักษาเร็วหายเร็วครับผม
ผม อืม ครับผมอะวันนี้ก็ถือว่าได้ข้อมูลจากคุณหมอนะครับในการเตรียมความพร้อมกับโครงการ30บาทรักษาทุกที่โอ้โฮได้เยอะมากเลยนะครับคุณหมอแล้วก็ส่งกำลังใจนะครับให้กับคุณหมอและก็บุคลากรในโรงพยาบาลชาติการกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอะได้ฟังแบบนี้ได้ฟังข้อมูลแบบนี้เองเนาะ ก็ดีใจนะแทนคนในพื้นที่อืม
ค่ะ เราเชื่อมั่น แทนคนในพื้นที่ว่าอย่างน้อยเรามีโรงพยาบาลที่มีศักยภาพแล้วก็มีคุณหมอนะที่ต้องบอกว่าเขามีใจจิตบริการในการที่อยากจะดูแลทุกคนนะคะให้ปลอดภัยและก็หายจากโรคจริงๆต้องย้ำแบบนี้ว่าใจความสำคัญของ30
อืมๆๆ
บาทรักษาทุกที่คืออยากให้ทุกคนเข้าถึงการบริการทางด้านสาธารณสุขโดยที่ไม่มีขีดจำกัดว่าสิทธิ์คุณอยู่ที่ไหน
ครับ อืม อาถูกต้อง
บ้านคุณอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนถ้าเกิดว่าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาหรือว่าต้องการที่จะเข้ารับการรักษาคุณสามารถมีบัตรประชาชนใบเดียวอะแล้วคุณไปยื่นได้เลยแต่ก็ไม่อย่างที่เน้นย้ำว่าไม่อยากให้กรูกันไปใช้สิทธิ์ในโรงพยาบาลใหญ่
อา อย่างเมื่อสักครู่คุณหมอย้ำไปแล้วนะครับว่าโรคบางโรคอาการบางอย่างนั้นเวลาสำคัญมากๆถ้าเกิดคุณไปโรงพยาบาลที่ใกล้คุณมากที่สุดก่อนนะฮะเชื่อมั่นก่อนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะอืม
เขาจะมีกระบวนการในการส่งต่อ มีรถพยาบาลที่ได้มาตรฐานนะ
อาค่ะ
ก็สามารถที่จะรักษาคุณตลอดระยะทางด้วย ดีกว่าคุณดันด้นไป และไปกรูไปรอกว่าจะได้พบหมอ
ค่ะ
โอ้โห สร้างระยะเวลานานนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลครับ เนี่ยผมอยากจะสะท้อนแง่มุมตรงนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมได้รับทราบ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะติดต่อพยายามติดต่อนะครับโรงพยาบาลชุมชนต่างๆเนาะเข้ามาพูดคุยเข้ามาสร้างความมั่นใจแบบนี้นี่แหละนะครับในหลาย
อืม
ๆ จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง เพื่อให้คุณเองคุณผู้ชมเองเนี่ยก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าอ่ะโครงการนี้มารองรับโรงพยาบาลทุกที่รองรับได้ มีทีมแพทย์มีบุคลากรที่เขาสามารถประเมินรักษาคุณได้อย่างแน่นอนครับ
ค่ะ